วันนี้นะคะ TuaLek จะพาเพื่อนๆมาตรวจสอบรายละเอียดการใช้งานค่ะสำหรับใครที่ใช้ True รายเดือนนะคะ เราสามารถตรวจสอบได้ด้วยตนเองเลย เพียงแค่เข้าไปที่แอป True iService นะคะ ให้เรานะคะกดไปที่ สาม ขีดด้านซ้ายมือเลยค่ะ ให้กดที่คำว่าบิลและการใช้งานนะคะ วิธีการตรวจสอบนะคะ เราก็กดเข้าไปที่ปุ่มสีแดงๆปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะเห็นหน้านี้มาค่ะ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลแพ็กเกจหรือว่าโปรโมชั่นของเรานะคะ เขาก็จะบอกเลยค่ะว่าเราใช้โปรโมชั่นอะไรอยู่ การโทรได้กี่นาทีรวมถึงอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือใครที่อยากตรวจสอบค่าบริการส่วนเกินก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นรายละเอียดการใช้งานค่ะ เราก็กดไปที่แท็บนี้เลยนะคะ ตรงนี้เขาจะบอกเลยนะคะว่าโปรโมชั่นการโทรของเราเนี่ยจาก สามร้อย นาทีเรามีการใช้งานไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสาม นาทีนะคะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตก็บอกเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีการใช้งานเกินโปรโมชั่น แล้วรู้สึกว่าอยากจะซื้อแพ็กเกจเสริมเพิ่มนะคะ เราก็สามารถกดเข้าไปที่ สาม ขีดด้านซ้ายมือเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วทุกคนจะเห็นคำนี้เลยค่ะ ซื้อแพ็กเกจเสริมนะคะ เราก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะมีแพ็กเกจทั้งอินเทอร์เน็ต แล้วก็เป็นแพ็กเกจ Entertainment นะคะ รวมถึงแพ็กเกจโซเชียลต่างๆ แล้วก็แพ็กเกจการโทรก็มีเช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ผ่านแอป True iService เช่นเดียวกัน เพียงแค่ไปที่ สาม ขีดเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็จะเจอคำว่าเปลี่ยนแพ็คค่ะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นแพ็กเกจแนะนำมาให้เราเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเปลี่ยนก็กดเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ แค่นี้ก็สามารถทำรายการด้วยตัวเองได้แล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมไปลองเล่นดูนะคะ มีหลายฟังก์ชันน่าสนใจมากๆ วันนี้ TuaLek ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย